สวัสดีครับ นี่คือบทสรุปข้อมูลจากเวิร์กช็อป cuxku Design Studio นะครับ ที่จะมาช่วยไขข้อสงสัยทุกอย่างเกี่ยวกับโลกของสถาปัตยกรรม และก็การออกแบบเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาเส้นทางของตัวเองอยู่ มาครับ เรามาเริ่มสำรวจไปพร้อม ๆ กันเลย เอาละครับคำถามแรกเลยที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยสงสัยเหมือนกันนะ ว่าเอ๊ะ เรียนสถาปัตย์เนี่ยเขาเรียนอะไรกันแน่ ถ้าเกิดว่าคำถามแรกที่แวบเข้ามาในหัวคือ ออกแบบตึก ขอบอกเลยนะครับว่านั่นน่ะเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ส่วนเดียวเอง เพราะเข้าจริงโลกของสายนี้มันกว้างแล้วก็มีอะไรที่น่าตื่นเต้นกว่าที่คิดเยอะเลยล่ะครับ ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ เราจะเหมือนได้ออกทัวร์ไปสำรวจโลกของการออกแบบกันนะครับ ตั้งแต่สเกลที่ใหญ่เบิ้มระดับเมือง ไปจนถึงของใช้ชิ้นเล็ก ๆ ในมือเลย เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดๆ ว่า เอ๊ะ งานออกแบบแบบไหนกันนะที่มันใช่สำหรับเรา พร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ มีจุดเริ่มต้นมาจากเวิร์กช็อปที่พิเศษมากๆเลย เป็นความร่วมมือของ สอง มหาวิทยาลัยชั้นนำของไทย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่หาได้ยากจริง ๆ ที่จะได้เจาะลึกการเรียนการสอนด้านการออกแบบจากสถาบันระดับท็อปของประเทศแบบนี้ ที่สำคัญคือความร่วมมือสุดพิเศษแบบนี้เขาจัดมาเป็นปีที่ สาม แล้วนะครับ เป็นการจับมือกันระหว่างสองมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศเลย ก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นเองครับ แล้วก็แน่นอนว่าได้รับความสนใจแบบถล่มทลายเลย มีน้องๆนักเรียนสมัครเข้าร่วมเวิร์กช็อปนี้กว่า หกร้อย คนเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพจำของคำว่าสถาปัตย์ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีที่สุดก่อนเลย ก็คือการออกแบบอาคารที่พักอาศัย หรือว่าที่ทำงานที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ มาดูกันว่าจริง ๆ แล้วหัวใจของสาขานี้คืออะไรกันแน่ หัวใจหลักของสถาปัตยกรรมเนี่ยจริง ๆ ก็คือการสร้างสมดุลระหว่าง สาม อย่างนี้ครับ คือ หนึ่ง ต้องสวยงาม สอง ต้องใช้งานได้จริง และที่สำคัญสุดๆ เลยคือ สาม ต้องปลอดภัย ซึ่งแกนหลัก สาม ข้อนี้แหละครับ ที่เราจะใช้ทำความเข้าใจความแตกต่างของหลักสูตรจากทั้งสองมหาวิทยาลัยกัน พอมาดูตารางเปรียบเทียบนี้ปุ๊บ โอ้โห เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ แม้จะเป็นสาขาเดียวกันนะ แต่ว่าทั้งสองสถาบันก็มีจุดที่แตกต่างกันแบบน่าสนใจมากเลย ตั้งแต่ชื่อปริญญาที่มีทั้งสทบ หรือสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิต แล้วก็วทบ หรือวิทยาศาสตร์บัณฑิต ไปจนถึงจุดเด่นของแต่ละหลักสูตรที่ไม่เหมือนกันเลย สำหรับสถาปัตย์จุฬานะครับจุดเด่นของเขาเลยคือหลักสูตรที่ค่อยๆไต่ระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆเลย คือเริ่มจากสเกลเล็ก ๆ อย่างบ้านคน แล้วก็ขยับไปจนถึงตึกสูงที่มันซับซ้อนมากๆ และไฮไลท์เด็ดเลยนะ คือตั้งแต่ปี สอง เนี่ยจะได้ลงมือทำงานกับเจ้าของโครงการตัวจริงเลยครับ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยจริง ๆ ส่วนทางฝั่งเกษตรศาสตร์เนี่ยเขาจะมีหลักสูตรวทบ สี่ ปีที่โดดเด่นแล้วก็มองไปข้างหน้ามากๆเลยครับ คือจะเน้นไปที่เทรนด์ที่สำคัญของโลกตอนนี้เลย อย่างเรื่องความยั่งยืน หรือที่เรียกว่า Green Building และก็มีการใช้เทคโนโลยี ใช้ซอฟต์แวร์มาช่วยจำลองประสิทธิภาพของอาคารด้วย คือเรียกได้ว่าเป็นการออกแบบที่ตอบโจทย์โลกอนาคตแบบสุดๆเลย เอาละครับ ทีนี้เราลองก้าวออกมาจากตัวอาคารกันบ้าง มาดูศาสตร์ที่ว่าด้วยการออกแบบพื้นที่รอบตัวเรากันดีกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างใน ข้างนอก หรือแม้แต่พื้นที่ว่างระหว่างอาคาร ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของเราโดยตรงเลย สองคำนี้อาจจะฟังดูคล้ายๆกันนะครับ แต่มีวิธีจำง่ายๆแบบนี้ครับ Interior หรือสถาปัตยกรรมภายในก็คือทุกอย่างที่อยู่ข้างในตัวอาคาร ส่วน Landscape หรือภูมิสถาปัตยกรรม ก็คือทุกอย่างที่อยู่ข้างนอกตัวอาคารนั่นเอง ตั้งแต่สวนเล็กๆ หน้าบ้านไปจนถึงสวนสาธารณะขนาดใหญ่เลยครับ และนี่คือคำพูดสั้นๆ แต่ทรงพลังมากๆ จากอาจารย์ภาควิชาภูมิสถาปัตยกรรมของจุฬาที่สรุปขอบเขตงานของพวกเขาได้แบบเห็นภาพสุดๆ ไปเลยครับ เราออกแบบทุกอย่างที่อยู่นอกอาคาร แล้วถ้าเราซูมเอาออกมาให้กว้างที่สุดล่ะ เราก็จะเจอกับการวางผังเมืองครับ ศาสตร์นี้เปรียบไปก็เหมือนกับการเป็นผู้กำกับหนังของเมืองเลยนะ คือต้องออกแบบอนาคตให้กับเมืองทั้งเมือง ตั้งแต่ถนนหนทางไปจนถึงพื้นที่สีเขียว ซึ่งแน่นอนว่ามันมีผลต่อคุณภาพชีวิตของคนทั้งเมืองเลยทีเดียว จากภาพที่ใหญ่มากๆ ระดับเมืองนะครับ คราวนี้เราจะ zoom in เข้ามาดูการออกแบบในสเกลที่ใกล้ตัวที่สุดกันบ้าง นั่นก็คือสิ่งของต่างๆ ที่อยู่ในมือเราที่เราหยิบจับใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของหลักสูตร ไอ ดี ดี ไอ ที่เกษตรก็คือ เขามีการวางเส้นทางการเรียนรู้ที่ชัดเจนมากเลยครับ แต่ละเทอมจะมีธีมเป็นของตัวเองเลยทำให้นักศึกษาได้พัฒนาทักษะแบบเป็นขั้นเป็นตอน ตั้งแต่พื้นฐานการออกแบบไปจนถึงการฝึกงานจริงในบริษัทชั้นนำเลย ส่วนทางฝั่ง ไอ ดี หรือ Industrial Design ของจุฬาเนี่ย ในปีสุดท้ายจะเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เลือกทำวิทยานิพนธ์ในแนวทางที่ตัวเองสนใจได้แบบเต็มที่เลย ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเพื่อสังคม เพื่อชุมชน หรือไปสำรวจเทคโนโลยีและก็วัสดุใหม่ๆ คือเรียกได้ว่ามีอิสระในการค้นหาสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเองมากๆเลยครับ เอาละครับ หลังจากเห็นภาพรวมของแต่ละสาขาไปแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวกันอยู่ นั่นก็คือกำหนดการต่างๆ แล้วก็ตัวอย่างโจทย์ปัญหาที่บอกเลยว่าท้าทายความคิดสร้างสรรค์แบบสุดๆ สำหรับใครที่สนใจแล้วก็กำลังเตรียมตัวอยู่นะครับ นี่คือกำหนดการสำคัญที่ต้องวงในปฏิทินไว้ตัวโตๆเลยนะ ตั้งแต่วันส่งพอร์ตไปจนถึงวันยืนยันสิทธิ์ พลาดไม่ได้แม้แต่วันเดียวเลยจริง ๆ และนี่คือตัวอย่างโจทย์ปัญหาที่ท้าทายมากๆ จากในเวิร์กช็อปครับ ลองคิดตามกันเล่น ๆ ดูนะว่า ถ้าเกิดถนนหน้าโรงพยาบาลถล่มเราต้องใช้เวลาซ่อมเป็นเดือนเนี่ย เราจะออกแบบอะไรเพื่อช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบได้บ้าง โจทย์นี้แหละครับ คือตัวอย่างที่ดีของการใช้กระบวนการคิดเชิงออกแบบ หรือ Design Thinking ในการแก้ปัญหาจริง ๆ รู้ไหมครับว่าสิ่งแรกที่นักออกแบบต้องทำไม่ใช่การรีบคิดวิธีแก้ปัญหานะครับ แต่คือการทำความเข้าใจก่อนว่าใครที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้บ้าง จะเห็นเลยว่าจากโจทย์เดียวนี่มีคนเดือดร้อนเยอะแยะไปหมดเลย แล้วแต่ละกลุ่มก็มีความต้องการไม่เหมือนกันด้วย และนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของการออกแบบเลย คือการเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจผู้คน และสุดท้ายคำถามที่สำคัญที่สุดก็ย้อนกลับมาที่ตัวของผู้ฟังเองนี่แหละครับ หลังจากที่เราได้เห็นภาพรวมของโลกการออกแบบที่มันหลากหลายมากๆ ตั้งแต่ตึกสูงเสียดฟ้าไปจนถึงของใช้ชิ้นเล็กๆ ในมือ ลองถามตัวเองดูสิครับว่า แล้วตัวเราล่ะ เป็นนักออกแบบสายไหนกัน